ยูเมะ yume 20,000 mg เดี๋ยวจะชงดื่มให้ดูนะ มี 15 ซอง เนี่ยมี 15 ซอง 1 กล่องมี 15 ซอง ราคาตอนนี้ 50 กล่องแรกเปิดตัว จอยขายแค่ 1,700 บาท จากปกติบริษัทให้ขาย 1,900 ราคาข้างกล่อง 2,650 บาท ซองหนึ่งประมาณ 20 กรัม 20 กรัมนะ แบบเข้มข้นเลยอะ 20,000 มิลลิกรัมแน่ เดี๋ยวจะชงดื่ม ชิมก่อนนะ ขอชิมก่อนนะ ดูถ้าไม่มีกลิ่นคาวเลย ดูกันชัดๆ ละลายดีไหม ละลายไหม โอ้ นี่แค่เทไปครึ่งซองเองอะเนี่ย 1 แก้วเลย ว้าว สีฟ้า กลิ่นมะนาว หอม ไม่มีคาวเลยค่ะ ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะ ถามว่าคนมันแตกตัวยากนิดนึง เพราะว่ามันเข้มข้นมาก ต้องเข้าใจเนาะ 20,000 มิลลิกรัมเนี่ย 6 6 6 ใช้ได้ อร่อย เดี๋ยวขอไปดื่มก่อนนะ ทำความสะอาดโต๊ะด้วย หกหมดเลย บ๊ายบาย